้อยมัน่วมมาหนักทางลัดมากใช่ ก็วันนี้อัซซรานะคะ<ม>เพื่อนีให้ก็ก็<ม>ได้เข้าร่วมแคมเปญกับรัชดานะคะเป็นเอกสิทธิ์เลยแล้วก็เรียกว่ามาร่วมฉลองแคมเปญใหญ่ของร<ม>ัชดาในวันนี้<ม>1ั11นะคะมาสั่ให้โอ้โหสุดๆนะคะแล้วมันก็เป็นเรียกอะไรเป็นตัวช่วยเรื่องผิวก้อยนะคะที่ทําให้เนี่ยว่าที่เจ้าสาว <laughs> ใช่เราก็ต้องแบบเตรียมผิวแล้วก็ดูแลแล้วก็บํารุงตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพราะว่าวันจริงมันจะต้องแบบต้องนอนน้อยมากๆเราก็ต้อง าเรียกอะไรอะคือความเครียดมันก็จะทําให้แบบผิวเราอาจจะโซ้หรือว่าแต่งหน้าไม่ติดอะไรเงี้ยเราก็ต้องเหมือนมีตัวช่วยที่จะบำรุงจากข้างใน,นให้ผิวเราดูเป็นสังแล้วก็เป็นเรื่องอะไรก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตั้งใจทำแล้วก็ทําให้คนที่เราล้างทานด้วยอะไรเงี้ยใช่ดูแลทั้งผิวแล้วก็สุขภาพค่ะก็ต้องเอาไปบำรุงบำรุงช่วงนีด้ด้วยใช่ใก็จัดเต็มค่ะตอนนี้คือ เรียกว่าต้องต้องต้องให้ถ่านละใช่ช่วงนี้ช่วยว่าที่จะต่ออย่งไรบ้างคะเขาอาจจะไม่ค่อยแบบกินโถมแบบเอ่อจริงๆช่วงนี้พอมันใกล้เข้ามาเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะดูแลมันก็เป็นเหมือนเซนเซอร์ย่าครั้งเดียวในชีวิตนะคะเราก็ต้องดูแลแบบให้ทุกองค์ประกอบอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นวันสำคัญเก่ยวเขายากไหมคะเกี่ยวเห็ชายก่อนหน้านี้ก็ยากค่ะแต่ว่าพอเริ่มใกล้ๆแล้วแบบ เหมือนเหมือนเขาคงแบบว่าเอ้ยเห็นจากเราแล้วเราแบบเราตั้งใจเราดูแลตัวเองแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า้ยเขาก็จะต้องแบบเหมือนแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราด้วยอะไรอย่างเง้านบอกได้มากตูนแบบไปเข้าสปาโอ๊ยไม่ <c oughs> <c oughs> คืออันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ย่า,อย,าอยู่ค่ะก็ก็ก็อาจจะก็จะต้องช่วยเหมือนบำรุงทาครีมอะไรเงี้ยแล้วก <c oughs> ็ บำรุงทานวิตามินอะไรแบบนี้ค่ะ้เขาทีเด็กอะไรอย่างงี้มากๆยาเลยค่ะใช่ก็คือเราก็ต้องเหมือนแบบว่าต้องทําเป็นคนทําให้เขาว่าเขาถึงจะยอมคือเขาเป็นผู้ชายแบบผู้ชายมากๆอย่างเงี้ยแต่แต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีใจที่เขาแบบเลยยังยังยอมให้เราแบบได้ดูแลในช่วงเวลาที่สำคัญคืได้เห็นเดินสายแต่ก้าวไปแต่เพิ่มเย ก็คือต <the> ้องไปแจ่ายการ์ดผู้ใหญ่ด้วยตัวเองทั้งสองฝั่งยเงี้ยค่ะก็เข้าไปที่ผู้ใหญ่ฝั่งบ้านของตูนก็คือสุดรันี่ก็ได้เจอแบบทั้งอาคูพี่เบิร์ดอะไรเงี้ยก็ก็ว่าการได้เดินสายจัดการ์ดเองอ่ะมันมันเป็นช่วงเวลาที่สําคัญเพราะว่าเราจะได้มีการได้ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเขาดูแลแล้วก็สัดส่วนเรามาตั้งแต่ตั้งแต่เรายังเด็กๆหรือว่าเริ่มเข้าวงการอะไรเงี้ยเพราะ มันเหมือนเราได้ได้พูดความในใจไ,ได้ได้มีโอกาสได้ขอบคุณเพราะบางทีเราอยู่ในงานมันอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเพราะคนอาจจะเยอะมากๆะะอจจะไรเงี้ยค่ะการที่เราได้เดินสายเราไปเจอพี่ๆเจอผู้จัดเจอผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาเรามาตั้งแต่เริ่มมันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบก็บบรู้สึกแบบรู้สึกมีความสุขมากๆมานได้แบบตื่นเต้นตั้งแต่วิีแบบแต่กงานเลยค่ะคืออย่างที่ไปเจอพี่เบิร์ดใช่ไหมคืออย่างเจอพี่เบิร์ดนี่คือ เขาก็คือที่สุดแล้วของประเทศอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบตื่นเต้นนะคือเราก็จริงๆก็เกรงใจเราไม่รู้ว่าพี่เบิร์ตจะจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่าแต่แค่ได้ไปเจอได้ไปก่อนแล้วที่เบิร์ตเพื่อนพรแค่นี้ก็แบบต้องกินมากยังเหลืยังเหลือีกเยอะไหมคะต้องใชยพูดเลยว่าว่าว่ายังเหลือค่อนข้างเยอะค่ะก็อนฝั่งที่ตูนอาจจะ เรียบร้อยแล้วเดแบบี๋ยวมีฝากของก้อยดอ้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ไปในช่องสามมาแล้วก่เด็กจะมีไปหาที่บริษัทอีกหลายทา่านแต่ว่าเพื่อนนักแสดงอาจจะมีการส่งการ์ดไปอะไรอาจจะไม่ได้ไปเชิญด้วยตัวเองชุดนี้ตัวที่ซื้อไงคะเฟตติ้งชุดนี้ตัวที่ซื้อเฟตติ้งชุดที่เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมคะยังไม่ใช่ชุดของจริงโอใช่อันนี้เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เหมือนเราพี่ <laughs> ลิมใช่คือคือแม่ป้อมชวนมาเหมือนแบบเราเทสต์ดูะค่ะว่าเออถ้าวันงานเสื้อผ้าหน้าผมจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าชุดที่เห็นในไอตอนนี้ก็คือยังไมไ่ใช่ชุดจริงเดี๋ยวรอไปเซอร์ไพรส์ชัดน,นั้นวันวันงานเลยจริงของเราเรียบร้อยแล้วค่ะใกล้ใกล้ละคะ่ะประมาณสัก ตอนนี้อาจจะมีแบบเหมือนฟิตติ้งเก็บความเรียบร้อยอีกนิดหน่อยเก็บใส่สาวคาดหวังเลยคือเจ้าสาวว่าเรามากับรีมสนสนุกไปเลยคือตงดูอะไรอย่างเงี่ยเดี๋ยวรอดูวันนั้นค่ะเจ้าสาวที่จะใช์ทูด้วยไหมคะหรือว่าเห็หรือไม่ก็ใช้จิตแล้วคือตอนแรกก็กะว่าจะให้เขาเห็นวันงานแต่ว่าไปๆมาๆเหมือนแบบก็ไปด้วยกันค่ะช่วงนี้คือที่ตูนไปฟิตติ้งก็ก็ไปด้วยอะไรเงี้ยที่ตูนก็มาแล้วก้อยก็เลยเหมือนได้เห็นกันไปบ้างบางส่วนแต่ว่า วันฟิตติ้งกับวันจริงมันก็น่าจะคนละฟีลกันนะแต่พี่ตูนก็ได้ได้เห็นแล้วเขาก็แบบว่าเห็นแล้วเขาก็น้ำตาคลอเบาๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมสวยมันเหมือนเขาที่เขาบอกไว้นะเขาเขาแบบรู้สึกดีใจแต่ก้อยอะไรเงี้ยเราแบบเออเขาก็เหมือนไม่เคยเห็นเราในชุดเจ้าสาว ความตื่นเต้นแล้วก็ความกังวลแล้วก็เครียดนิดๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีในส่วนการจัดการหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็แต่ก็พยายามแบบเหมือนแบบเออทำให้ทุกอย่างมันสนุกอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องแบบเหมือนเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นมันเป็นครั้งเดียวในชีวิตแล้วมันเป็นครั้งเดียวที่เราได้รวมคนที่ รักเราแล้วเรารักจริงๆมันเหมือนเป็นการขอบคุณทุกคนอ่ะเหมือนงานเนี้ยขอบคุณทุกคนจริงๆเราก็เลยตั้งใจอ่ะทำให้มันดีที่สุดจริงๆค่ะการเตรียมที่ดี้ดูแบบว่ารักกันมากขึ้นนะคะได้เห็นกนเป็นการเฉียงกันมากขึ้นเพราะว่าบางทีมันก็มีอะไรที่มันแบบต้องต้องปรึกษากันความคิดเห็นบางทีบังอย่างไม่ตรงกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ อันไหนที่แบบเอ้ยเรื่องนี้ให้พี่จูนดูลแลแล้วก็แยกกันอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็จ,จัดการเรื่องนี้จูนจัดการก็จะคุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากทําให้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยงานแต่งงานมันควรจะเป็นงานที่มีความสุขที่สุดไปไม่อยากให้มันเครียดเขาพูดอะไรอะชอบการโกรธเขามาอเก